ช่วงนี้มาดูเรื่องของเศรษฐกิจไทยกันหน่อยนะคะสำหรับหนี้ภาคครัวเรือนของไทยค่ะปรากฏว่าก็ยังเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องผ่านพ้นไตรมาสที่ 2 ประจำปีนี้ไปแล้วนะคะยอดคงค้างเนี่ยอยู่ที่ราว 11.24 ล้านล้านบาทค่ะขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็เชื่อว่าเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวดีขึ้นจะไม่ทำให้หนี้ภาคครัวเรือนพุ่งสูงไปมากกว่านี้ค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.รายงานตัวเลขหนี้ภาคครัวเรือนสิ้นไตรมาส 2 ปี 2559 ว่ายอดคงค้างหนี้ครัวเรือนยังสูงขึ้นต่อเนื่องมาอยู่ที่ 11.24 ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้น 4.67 แสนล้านบาทหรือ 4.33% เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ของปีที่ผ่านมาและเพิ่มขึ้น 1.08 แสนล้านบาทหรือ 0.97% เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีนี้ โดยนางรุ่งมัลลิกมาศผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายเศรษฐกิจการเงินของธปท.กล่าวว่าในไตรมาส 2 นี้ระดับของหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ 81.3% ลดลงจากไตรมาสก่อนหน้าซึ่งอยู่ที่ 81.5% โดยระดับของหนี้ครัวเรือนลดลงเป็นผลมาจากเศรษฐกิจขยายตัวดีขึ้นรวมถึงรายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นและการก่อหนี้ของประชาชนไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักโดยอยู่ในระดับนี้มาหลายไตรมาสแล้วจึงมองว่าจากนี้ไปหนี้ครัวเรือนจะเพิ่มขึ้นไม่มากและรายได้ของครัวเรือนน่าจะปรับตัวดีขึ้นตามการฟื้นตัวเศรษฐกิจแบบค่อยเป็นค่อยไป ทั้งนี้ปริมาณหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นในไตรมาส 2 ส่วนใหญ่มาจากสถาบันรับเงินฝากโดยธนาคารพาณิชย์มีการก่อหนี้เพิ่มขึ้นมากสุด 2.3 แสนล้านบาทเติบโต 5.04% รองลงมาเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเพิ่มขึ้น 1.67 แสนล้านบาทเติบโต 5.34% และสหกรณ์ออมทรัพย์เพิ่มขึ้น 7.78 หมื่นล้านบาทเติบโต 4.73% ขณะที่บริษัทประกันชีวิตประกันภัยและประกันวินาศภัยเพิ่มขึ้น 8.32 พันล้านบาทเติบโต 8.64% สำหรับสถาบันในระบบที่ปล่อยกู้ให้แก่ภาคครัวเรือนแต่ยอดเงินให้สินเชื่อหดตัวได้แก่กลุ่มบริษัทบัตรเครดิตลิสซิ่งและสินเชื่อส่วนบุคคลลดลงมากที่สุด 2.03 หมื่นล้านบาทหดตัว 1.80% ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ลดลง 3.70 พันล้านบาทหดตัว 5.91% และโรงรับจำนำลดลง 1.89 พันล้านบาทหดตัว 2.95% ขณะที่ในเดือนกันยายนพบว่าภาคครัวเรือนมีความสามารถในการชำระหนี้แย่ลงเห็นได้จากหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ที่สูงขึ้นแม้ว่าหนี้ครัวเรือนขยายตัวชะลอลงและรายได้ภาคเกษตรเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วแต่ภาระหนี้ของครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงและยังมีความไม่แน่นอนของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทำให้ครัวเรือนยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกระยะหนึ่งค่ะ